ครับรีวิวชุดอินเวอร์เตอร์นอนนานะครับอันนี้สมบูรณ์ ลองมานานแล้วเป็นไปแล้วใช้แบตเตอรี่4ลูกนะครับตะกั่วกรด โดยการ balance เซลล์ โดยการขนานเซลล์นะครับขนานเซลล์ให้เป็น24โวลต์12ครับชาร์จ12ออก24ปั๊บการชาร์จก็จะเป็นลักษณะใช้ MPPT นะครับ MPPT นะครับเน้นย้ำว่า MPPT นะครับ ตอนนี้ชาร์จได้อยู่11.3 แอมป์ตัวนี้ใช้3แผงนะครับ3แผงนี่สามารถชาร์จแบตเตอรี่นี่เต็ม full time นะครับ กลางคืนก็เนี่ยใช้แบตเตอรี่แค่นี้ครับการกินกระแสก็ไม่ถึง10แอมป์ครับไม่ถึง1แอมป์นะครับ1แอมป์2แอมป์3แอมป์ทั้งวันแล้วครับถ้าซักเสื้อผ้าก็อาจจะมีเยอะหน่อย ตัวนี้ก็คือต่ำตัดนะครับ บอร์ดต่ำตัด คุมตัวนี้ไม่ให้ร้องติ๊ดๆต่ำเมื่อไหร่ก็หยุดเพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ ระบบการชาร์จเนี่ยครับ ใช้ Sino timer ในการตั้งค่า ไม่ให้กระแสเกินนะครับแล้วก็มี ATS นี่ตัวนี้พระเอกสลับไฟระหว่าง แบตเตอรี่กับไฟฟ้าบ้านนะครับระหว่างอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยกับไฟบ้านนะครับ คือจะไม่มีการไม่มีไฟใช้นะครับ ในกรณีที่เรามีไฟฟ้าแต่เราต้องการให้มัน ประหยัดไฟโดยการไม่ใช้เช่น กรณี อันนี้ไม่ทำงาน หมายความว่าแบตหมดเครื่องเสียอะไรก็ช่างนะครับหากมีกรณีเกิดขึ้น เช่นผมปิดนะครับเบรกเกอร์ลงนะครับไม่ให้ระบบทำงานเลยโซลาร์เซลล์ สลับ เห็นไหมครับ สลับไปเป็น นี่เห็นไฟ2ดวงนะครับ ไฟ2ดวงติดนะครับ แต่ระบบยังทำงานอยู่เห็นไหมครับ ระบบยังทำงาน เปิดไฟได้
เริ่มทำงาน
นะครับ แต่ถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์ โอเคนะครับเราต้องเอาแบตเตอรี่ขึ้นก่อนแบตเตอรี่ เพื่อให้อ่านรู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้ปุ๊บทีนี้ก็ ไอตัว โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ขึ้น โอเค อ่านละปุ๊บทีนี้ก็เอาเข้าอินเวอร์เตอร์ เข้าอินเวอร์เตอร์ปุ๊บอินเวอร์เตอร์ทำงาน ไป Sino timer Sino timer กำลังคุมอยู่ว่ากระแสพอไหมอะไรพอไหมนู่นนี่นั่นอ่านเพื่อจะสลับ ATS นะครับดูการสลับนะครับ กระพริบนิดเดียวครับ ตัวนี้สั่งจ่ายขึ้นมาปุ๊บสลับเลยไฟฟ้าไม่หมุนแล้วครับหยุดการทำงาน นี่คือไฟฟรีครับ ทั้งวัน ส่วนทั้งคืนใช้แบตเตอรี่ครับ โอเค อันนี้ชุดนอนนาครับแบบสมบูรณ์ 100%
เริ่มทำงาน